พี่น้อง ผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่ชุมนุมอยู่ณเวทีประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน และที่ชุมนุมอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศไทยผมกราบคารวะครับ คืนนี้ เป็นคืนที่สอง ที่เราได้ ยึด ถนนราชดำเนิน บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นที่มั่น ในการต่อสู้กับฝ่ายรัฐบาลเพื่อต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดให้คนโกงให้ฆาตกรให้คนเผาบ้านเผาเมือง ซึ่ง มีพี่น้องประชาชน มาร่วมชุมนุมในคืนนี้ มากกว่าเมื่อคืนอีกขอต้อนรับพี่น้องที่มาร่วมใหม่ทุกท่านด้วยความเคารพครับ จากเวทีสามเสน ที่เราได้เริ่มต้นการชุมนุมขึ้น เมื่อ 5-6 วันก่อน เราก็ค่อยๆมีพี่น้องประชาชน ผู้ร่วมอุดมการณ์ ผู้ที่รักชาติรักแผ่นดิน ได้เข้ามาร่วมการต่อสู้กับเราเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นทุกวัน จากสามเสน เราก็ได้ เดินทางไกล เป็นการเดินกระบวนที่ยาวไกลที่สุดสำหรับคนเดินกระบวนคือกระบวนของพวกเราที่เดินทางจากสามเสนไปยังวัดพระแก้วมรกตเมื่อวานนี้ และได้มีพี่น้องประชาชน เข้ามาร่วมกระบวนการต่อสู้กับพวกเรา นับแสนคน วันนี้ ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชน กลุ่มสาขาอาชีพต่างๆ ทั่วประเทศไทย ได้ลุกขึ้นยืนต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับพวกเรานับแล้วเป็นล้านคนแล้วครับพี่น้องครับ มันเป็นเครื่องแสดงที่ชัดเจนที่สุดว่า ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไทย ไม่ยอมรับ กฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดให้คนคอร์รัปชันครับพี่น้องครับ พอประชาชนลุกขึ้น ต่อต้านกันมากๆทุกวงการทุกกลุ่ม ทั้งนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์พ่อค้านักธุรกิจชาวไร่ชาวนาทั่วประเทศ แทนที่ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ จะรู้สำนึก เปล่าเลย กลับออกมาตะเล็ดแต่แต่พูดเหมือนสักครู่เนี่ยครับ จีบปากจีบคอตีหน้าเศร้า ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งใจที่จะให้บ้านเมืองเรียบร้อย ต้องการให้คนอภัยกัน แต่ว่าคนไม่พร้อม คน ที่ลุกขึ้นมาต่อต้านกฎหมายคือพวกเรา ตั้งใจจะเอากฎหมายนิรโทษกรรมมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองพี่น้องใช้กฎนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ นอกจากไม่สำนึกแล้วเนี่ย โยนความผิดให้กับประชาชนที่ลุกขึ้นต่อต้านกฎหมายนิรโทษฉบับนี้ หาว่าพวกเราตั้งใจใช้กฎหมายนิรโทษกรรมนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเล่นงานรัฐบาล แล้วก็ยังบอกครับว่า ไอ้กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย ตัวเองที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย ไม่ได้เซ็นอะไรเลยสักอย่าง แล้วที่จะเข้าสภาต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของระบบ เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตัวเองคงทำอะไรไม่ได้ขอให้เป็นเรื่องของวุฒิสภาก็แล้วกัน ขอเรียนท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับว่าหน้าไม่อายจริงๆ ทำอะไรมากับตัว ทำอะไรมากับมือ รู้อยู่แก่ใจ เคยรับผิดชอบไหม โยนความรับผิดให้คนอื่นทั้งนั้น พี่น้องทั้งหลาย รู้ดีอยู่แล้ว ว่ากฎหมายนิรโทษ ฉบับนี้ ตั้งใจที่จะลบล้างความผิดให้กับพี่ชายตัวเอง ให้กับบรรดาสมุนพี่ชายที่มาขายชีวิตให้กับพี่ชายตัวเอง แต่ยังมีหน้ามาปฏิเสธหน้าไม่อาย บอกว่าพวกเราประชาชนคิดไปเองกฎหมายนี้ไม่ได้ล้างผิดให้พี่ชาย ขอโทษเถอะครับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านโง่จริงๆหรือแกล้งโง่ครับ เพราะคนเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว เขารู้กันทั้งโลกแล้ว ว่ากฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ มุ่งที่จะลบล้างความผิดให้พันตำรวจโททักษิณพี่สาวนายกรัฐมนตรีแต่มีนายกคนเดียวที่ไม่รู้ อย่าหลอกประชาชนอีกเลยครับ คุณหลอกประชาชนพวกเรามา2 ปีแล้ว เราก็อดทนให้คุณหลอกมาพอแล้ว วันนี้ไม่ให้หลอกอีกแล้วครับคุณยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ต้องยอมรับเสียที ว่าคุณนั่นแหละ ที่ผลักดันกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ปีก่อนโน้น เคยเสนอกฎหมายอย่างเดียวกัน แต่ใช้ชื่ออื่น เป็นพระราชบัญญัติการปรองดองบ้าง เป็นพระราชบัญญัตินิรโทษบ้าง แต่พอเห็นคนคัดค้านมาก อุบเงียบไว้ ดำน้ำมา1 ปี พอพี่น้องประชาชนเผลอๆแวบเดียวเสนอใหม่เป็นร่างฉบับของนายวรชัยขึ้นมาทันที แล้วพี่น้องสังเกตไหมครับ ทันทีที่เสนอร่างพระบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้เข้าสภา ประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงรักษาพื้นที่รอบทำเนียบรอบสภาทันที พี่น้องต้องจำได้ใช่ไหมครับ ประชาชน เดินไปตามถนนนับหมื่นไปส่งผู้แทนราษฎรเข้าสภาเพื่อคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ ตำรวจ 30,000 กว่ายับยั้งไม่ให้ประชาชนไปสภา พิจารณากฎหมายฉบับนี้วันแรก ปิดปากผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านไม่ให้อภิปราย แล้วก็รีบสรุปรวบรัดใช้เสียงข้างมากยกมือให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านวาระหนึ่งไปฝีมือคุณทั้งนั้น แล้วก็เข้าไปหลอกล่อ อยู่ในกรรมาธิการ2 เดือน ทำเป็นเอาจริงไม่เอาจริงจนประชาชนตายใจ พอวันดีคืนร้ายวันเดียวลุยจบม้วนเลย แล้วเข้าสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาวันเดียวจบด้วยการข่มขืนใจประชาชนทั้งประเทศ แล้ววันนี้จะมาตะเล็ดแต่บอกว่าหนูไม่เกี่ยวหนูไม่ได้เซ็นใครจะเชื่อคุณล่ะครับคุณยิ่งลักษณ์ ผมจะเรียนกับพี่น้องทั้งหลายครับ ต้องบอกให้คุณยิ่งลักษณ์ได้ยินกันเสียที ว่าไม่ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะจีบปากจีบคอพูดอีกกี่หนประชาชนไม่เชื่ออีกแล้ว หมดสิ้นความเชื่อถือแล้วหมดสิ้นความไว้ใจแล้ว แม้ว่าลิ้วล้อจะมาขานรับ ประธานวุฒิสภาออกมารับลูก บอกว่าถ้ากฎหมายนี้ไปถึงวุฒิสภา วุฒิสภาจะคว่ำกฎหมายฉบับนี้ ประธานวุฒิสภา พูดแทนคนอื่นได้อย่างไร ประธานก็มีเสียงเดียว แล้วประธานคนนี้ใครๆก็รับรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นขี้ข้าทักษิณ วันนี้คนเขาสงสัยกันทั้งประเทศ ว่าที่คุณออกมาขานรับคำพูดของนายกยิ่งลักษณ์นั้น กำลังจะหลอกให้ประชาชนตายใจใช่ไหม พี่น้องทั้งหลาย คนพวกนี้ ทำกันเป็นกระบวนการ มีเล่ห์มีเหลี่ยม เราต้องศึกษาเราต้องติดตามเราอย่าไปเชื่อเขาง่ายๆ หลอกเรามามากแล้ว ที่มาทุกข์มายากมาตากแดดตากลมมากินมานอนอยู่กลางถนนนี่เพราะพวกเขาหลอกเราทั้งสิ้น หลอกเราจนถึงจุดที่เราทนไม่ได้เราถึงต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งอาชีพออกมาต่อสู้กันอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เพียงแค่นายกยิ่งลักษณ์โยนลูกไปให้วุฒิสภา แล้วประธานวุฒิสภารับลูก บอกว่าจะคว่ำกฎหมายฉบับนี้ นี่กำลังสับขาหลอกเราอีกหรืออย่างไรครับพี่น้องครับ ผมไม่ทราบ ว่าเจตนาที่แท้จริงของคนเหล่านี้เป็นอย่างไร แต่ในฐานะ ที่ได้ตัดสินใจลงมาต่อสู้เรื่องนี้เคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องประชาชน ผมสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าจะไม่ยอมให้คนพวกนี้หลอกประชาชนอีกต่อไป แกนนำทั้งหลาย ได้ติดตามฟังการแถลงของนายกรัฐมนตรี ของประธานวุฒิสภา และบรรดาลิ่วล้อที่ ขานรับกันมาเป็นกระบวนทั้งวัน แล้วขอสรุปกราบเรียนเป็นมติแกนนำกับพี่น้องประชาชนว่าการต่อสู้ของพวกเราจะไม่ยังหยุดยั้งอยู่แค่นี้ครับ การต่อสู้ของพวกเรายังไม่จบสิ้น เราจะสู้ต่อไปจนชัยชนะเป็นของประชาชน แค่จะมาหลอกให้เราตายใจ จะหยุดกฎหมายเอาไว้ จะชะลอกฎหมายเอาไว้ จะเป็นกี่วันกี่เดือนก็แล้วแต่ เราไม่รับทั้งสิ้น บอกกับนายกยิ่งลักษณ์เลย ว่าสู้คราวนี้ไม่มีต่อรอง ไม่ใช่เพียงแต่หยุดกฎหมาย ไม่ใช่เพียงแต่ชะลอกฎหมาย ต้องยกเลิกกฎหมายฉบับนี้ทันที ต้องไม่มีกฎหมายลักษณะนี้อยู่ในสภาอีกต่อไป ต้องไม่มีทั้งวันนี้และวันต่อต่อไปด้วยเด็ดขาด แล้วไม่ต้องมาบีบน้ำตาบอกกับพวกเรานะว่าทำไม่ได้ระบบไม่เอื้อคุณสร้างปัญหามาเองคุณต้องแก้ให้ได้ ไม่ใช่ความรับผิดชอบของประชาชนว่าคุณจะเลิกกฎหมายนี้ได้อย่างไรเพราะนี่เป็นกรรมเป็นผิดที่คุณก่อขึ้น เมื่อคุณก่อขึ้นคุณต้องเลิกมันให้ได้ถ้าเลิกไม่ได้เราจะเลิกคุณ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย แกนนำได้มีมติให้ผมมากราบเรียนกับพี่น้องว่าการต่อสู้ของเราจะไม่หยุดยั้งอยู่แค่นี้ จนกว่าจะถึงวันที่เรามั่นใจได้ว่า รัฐบาลเลิกกฎหมายนี้โดยเด็ดขาดชัยชนะเป็นของประชาชนโดยเด็ดขาด ชัยชนะเพียงครึ่งเดียวเสี้ยวเดียวไม่ต้องมาหยิบยื่นให้เราเราต้องการชัยชนะเด็ดขาด และมติแกนนำให้ผมมาประกาศกับพี่น้องประชาชนว่า แกนนำทุกคน จะยืนหยัดต่อสู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนจนกว่าประชาชนจะได้รับชัยชนะที่สมบูรณ์เด็ดขาด ขอพี่น้องประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งประเทศ สามัคคีกันให้กว้างขวางยิ่งขึ้น รวมพลังกันให้กว้างขวางยิ่งขึ้น และมาร่วมกับเราเพื่อชัยชนะที่เด็ดขาดของประชาชนครับ เมื่อวานนี้ เราได้ปฏิญาณต่อหน้าพระแก้วมรกต เราได้ปฏิญาณต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ต่อหน้าพระบรมมหาราชวัง ว่าเราจะต่อสู้คราวนี้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจะไม่ยกเลิกสัจจะของเรา เราจะต่อสู้ด้วยชีวิตตามสิ่งที่เราได้ปฏิญาณไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นี่คือคำมั่นสัญญาของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับพี่น้อง ขอกราบคารวะ หัวใจที่รักชาติหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องทั้งหลาย ในนามของแกนนำทุกคนด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้งครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหวกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าใจเป็นชาติมือ